สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่เพจน้ำฝนคนดอยนะคะเนาะวันนี้พวกเราก็จะไปช่วย ผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะเดินทางกันทั้งหมดนี่เลยนะคะเนาะก็เตรียมของอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะไปเดี๋ยวน้ำฝนจะให้ดูการเดินทางว่ามายากลำบากขนาดไหนนะคะเนาะไปกันเลยค่ะ
เราสู้หน่อยสู้หน่อยวิดีโอสู้หน่อยนะ
เต็มทุกคันรถเลยนะคะวันนี้พวกเราไปกันนะคะเนาะนี่เลยค่ะ สู้ๆไปละน้องนโม
สู้
สู้ๆค่ะพร้อมนะคะเนาะตอนนี้
ไป
พวกเรารอกันนะคะเนาะรอทีมงานอันนี้กันก่อน ฝากเข้าไว้ที่นี่ค่ะนี่เต็มข้างหลังนู่นเลยนะคะพี่ๆดู เดี๋ยวเราจะขึ้นดอยกันนะคะ บ้านจะเดอจะคือไม่ใช่จะคือจะเดอก่อนจะเดอใช่เราจะไปบ้านจะเดอนะคะ อันนี้จะเป็นเส้นทางที่เราไปนะคะไม่มี ถนนมันจะขรุขระนิดหนึ่งแล้วมันจะชันนะคะทุกคนดีค่ะ
ลื่นด้วยลื่นด้วย
โอ้โหใช่ทั้งลื่นทั้งขรุขระแล้วก็ถ้าเป็นช่วงที่ฝนตกนี่ก็คือรถเนี่ย ขึ้นยากนะคะรถที่ไม่มีโฟร์วิลเนาะ ถนนก็เริ่มเละลงแล้วค่ะ รถสองคันเนี่ยสวนทางยากนะเนี่ยไม่ได้ เส้นทางนะคะเมื่อกี้ผ่านจุดแบบ มาอีกจุดหนึ่งที่นี่ก็ไปอีกจุดหนึ่งนะดูอันนี้แต่อันนี้มันจะใกล้กับน้ำนะคะทุกคน แล้วก็โหนี่ก็คือเต็มถนนอย่างนี้เลยนะคะดูข้างหน้าค่ะ
บ้านเขาโดนเสียหายหมดเลย
ไม่เหลือเลย
อันนี้คือสะพานแขวนที่ญี่ปุ่นสร้างไว้ให้เมื่อ50กว่าปีก่อน
อันนี้นะ
สะพานแขวนนี่หักหมดเลยแตกหมดเลยสะพานแขวน
อ๋อ สะพานแขวน ค่ะหมดเลย อันนี้คือชาวบ้านเข้ามานั่งที่เดียวกัน
โอ้อันนี้
เราก็มาถึงที่หมู่บ้านจะเดินแล้วนะคะเนาะเดี๋ยวเราจะเอาของลงกันค่ะนี่ชาวบ้านเขาก็มาต้องรับนะคะเนาะบ้านก็คือไปหมดแล้วค่ะไม่มีแล้วนะคะก็จะเจอแต่ชาวบ้านนะคะ
ระวังนะลูก
ค่ะเดี๋ยวสักแป๊บนึงนะ
ระวัง
จับด้วยแต่แป๊บเลยดูทีงานแต่ละคน
คือแบบ
โอเค เป็นยังไงบ้างคะพี่มาถึงตรงนี้
แต่รู้สึกคือตอนแรกขึ้นมาคือก็เสียวนะตอนนี้คือแบบรู้สึกแบบ
ใช่ไหม
ตื้นตันใจน้ำตาจะไหลเลยอ่ะเห็นเขาแบบ
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
เห็นแล้วเข้ามาคือรู้สึกดีใจขึ้นอ่ะแบบว่า
ค่ะ
ยังมีความหวังได้คือได้กำลังใจ
ค่ะ
นี่นะ
ดูนี่เลยนะคะ วันนี้ จิตอาสา
ว่าเดี๋ยว
ค่ะ
เราไปสัมภาษณ์ผู้นำหมู่บ้าน เราสัมภาษณ์เสร็จแล้วเรารู้เรื่องราวของเขาแล้วแล้วก็มา
ค่ะ นี่คือเรามาถึงจุดที่หมู่บ้านจะเดินและจุดแรกนะคะเนาะ ก็จะเป็นจุดที่เสียหายค่อนข้างที่เยอะเหมือนกันนะคะเนาะ บ้านอะไรต่างๆเนี่ยไปหมดเลยค่ะ ดู นี่ก็คือจะเป็นบ้านที่ชาวบ้านเขาอยู่นะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเนาะ คือมันมาเร็วมากเลยน้ำอ่ะ คือไม่ทันตั้งตัวเนี่ย นี่คือไม่เหลือแล้วนะคะ เนี่ยไปหมดเลย แล้วก็น้ำท่วมจนฝั่งนู้นก็เสาอะไรเนี่ยไปหมดเลยนะคะ หมู่บ้านอะไรเนี่ย บ้านหลังนึงก็คือไม่มีแล้วนะคะ ไปหมดแล้วเนาะ EP นี้อาจจะให้ชมบรรยากาศที่วันนี้ที่เรามาช่วยเหลือในตรงนี้กันนะคะเนาะ ก็ EP นี้คือจะเป็นหมู่บ้านจะเดินนะคะเนาะ เดี๋ยว EP ต่อไปเนี่ย เราก็จะไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะเนาะ แต่เรามาเดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศไปอีกนะคะ เรามาด้วยแบบอันนี้เนาะ คือมาเห็นแล้วอะ ใจไม่รู้จะพูดยังไงแล้วค่ะ นอกจากให้กำลังใจนะคะเนาะ หนักมาก หนักจริงๆอะ บ้านนี่คือไปหมดอะ เสียใจกับพี่ๆเขาด้วยเลยเนาะ เมื่อกี้ก็คือได้กอดกันให้กำลังใจกันอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไม่ทิ้งกันค่ะ ถ้าน้องฝนลงคลิปนี้ไปนะคะ พี่ๆคนไหนที่อยากจะบริจาคหรือว่าอยากจะนู่นนี่นั่น เดี๋ยวน้องฝนให้ช่องทางการบริจาคแล้วก็ช่องทางการอันนี้ให้นะคะเนาะ เป็น QR code อะไรต่างๆอย่างนี้ให้อีกทีนึงนะคะ ให้ผู้ใหญ่เขาคุยกันก่อนนะคะ น้องฝนก็เป็นตัวแทนก็คือประสานให้ผู้ใหญ่เขาอย่างนี้นะคะเนาะ ก็มาช่วยกันค่ะ พี่น้องเราไม่ทิ้งกัน ฝั่งนู้นเขาจะเริ่มแจกของแล้วไป เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ใครที่สนใจอยากร่วมทำบุญอะไรอย่างนี้ก็สามารถทักมาหาน้องฝนได้นะคะเนาะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ EP นี้ก็จะให้ติดตาม EP 2 EP 3 ไปนะคะ เพราะว่าคลิปมันจะได้ไม่ยาวมากนะคะเนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย